Found it.
ว้าวอู้ Be careful นะ หอยค่ะพี่น้อง อุ้ย อะไร อะไร Too many boat ใช่ไหมลูก How many นับสิ นับ boat สิ มีกี่อัน
Oh my God, because it's amazing. It's amazing.
อาดัมจะนับสิมันมีกี่ boat มันมีกี่เรือกี่อัน
Hundreds. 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 Hundreds.
ว้าว มากเลยบ่นะเรือ เอเวอริน และแล้วเราก็หาที่ลงได้นะคะ ตรงนี้มันจะมี sand มีหิน มีอันนี้นิดหน่อยนะ เอเวอริน สนุกไหมคะ No ค่ะ อีแม่หนาว ไม่ใช่คุณแม่นะคะ ลองฉีดใส่ทะเลน่ะลองฉีดใส่ตัวเองสิ อีแม่หนาวอะดำ อีแม่หนาวเนี่ย หอยสีใช่ไหม มันฉีดใส่กัน มันไม่ใช่ทะเลเมืองไทยนะ ทะเลเมืองไทยมัน 30 กว่าองศา ที่นี่มันแค่ 24 เอง ได้ไหม ได้ไหมครับ อะไร อะไร ก็เอาสิล่ะ น้องเอวลินหาหอย Shell real shell ใช่ไหม แต่เอวลินน่ะ small เนี่ยเห็นไหมน่ะ crab เนี่ยมัน dead แล้วใช่ไหมน่ะ เห็นไหมเนี่ย small เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ปูเห็นไหมเอลิน เอลิน เอลิน เอลินดูปูสิเนี่ยปูเห็นไหมเนี่ยอันนี้อะไรใช่ไหมเนี่ยหอยตัวนี้เห็นไหมเนี่ยหอยตัวนี้หอยตัวนี้เนี่ยยังมีชีวิตอยู่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยวาฬหอย อันนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่นะเนี่ย small เนี่ยโอ้โหนะเจอหอย เจอหอยก็เจอปู อันนี้ด้วยเห็นไหมเนี่ยหอยตัวเนี้ยเห็นไหมหอยตัวนี้เห็นไหม สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง น้ำมันลงนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูปูกับหอยกันนะคะ เยอะมากเลยค่ะพอดีมาเจอน้องคนหนึ่งนะคะ เขาไม่กลัวเลยค่ะ เขาจับหอยใหญ่เขาจับปูตัวใหญ่ได้สามสี่ตัวเลยเนาะเดี๋ยวเรามาจับกับน้องเขานะตามมาดูกันเลยค่ะ ว้าว big one.
I catch them all with my hands.
ว้าว
No bucket, no nothing.
อาดัมอาดัมอาดัมดูสิ big.
ว้าว
There, one more down.
I think I have an addiction.
ว้าว เจอปูค่ะพี่น้อง ปูตัวใหญ่มาก
Oh, but
Found it.
ว้าวอู้ Be careful นะ <laughs> How you gonna catch?
What's my hand?
Wow. Well done. Wow. Super.
Hey, hold.
Wow, very big. <laughs> This one move. Oh my God. Oh, are you not scary?
David, I just
Wow.
collecting.
<laughs> น้องคนนี้เขาไม่กลัวค่ะ
No, no, no.
อู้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 
Go over there.
ว้าว
Hide out. Hey, can I have that?
จับหอยกันค่ะ
Can I have that please?
โอเค เดี๋ยวค่ะ เราหาหอย เราเจอปูอีกตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะลองกัดดูนะ อ่ะ อ่ะ ปูตัวใหญ่นะคะปุ๊บ เอามาวางไว้ <laughs> อ่ะเร็วๆอดัมมาจับปู โอ๊ะนะ ปูไปแล้ว โอ้โอ้ไม่น่ากลัวหรอกอึ๊บจับแบบนี้นะ อึ๊บค่ะพี่น้องมาดูปูอังกฤษค่ะ ปูประเทศอังกฤษนะคะ คุณค่ะพี่น้อง
Daddy, are you close to me?
<laughs> Daddy not scary. เอ๊ะ scary ไหมคะ มันไม่กัดหรอกลูกอึ๊บ Daddy เอาไปปล่อยคืนเหมือนเดิม <laughs> เต็มเลยเนี่ยเห็นไหม But it's a small one that หอยมันยังเล็กๆอยู่เลยค่ะ เต็มเลยดูสิ
Oh, you mean this one?
อ่าฮะ yeah, here is a lot you see เนี่ย over there เนี่ย a lot. ว้าว มันยังตัวเล็กๆอยู่เลยพุ่นน่ะ ยังตัวเล็กๆอยู่เลยเนี่ย โอ้ อันนี้คือหอยนะคะ พามาดูมือพามามือหอยค่ะพี่น้อง หอยคุณน่ะเต็มเลยเนี่ย โอ้ เต็มเลยค่ะ ดูค่ะพี่น้องนี่คือหอยนะคะ หอยค่ะ อันนี้ ว้าย หอยนางรม หอยนางรม แล้วก็หอยอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายเลยค่ะพี่น้อง อันนี้นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นหอยเหมือนกันค่ะพี่น้อง เต็มหมดเลยค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นหอยอีกนะคะ หอยเต็มหมดเลยค่ะ โอ้นะ พี่น้องหอยเต็มหมดเลยค่ะ หอยมันขึ้นเต็มหมดเลยนะคะ หอยตัวเล็กๆดูสิ <laughs> ดูสิ หอยตัวเล็กๆ
I think now the boats are floating. I think now the boats are up.
ดูสิ small small
Now the boats are up and
<laughs> ดูสิ ว้าว
I put all this black.
มาจับหอยค่ะดูสิเห็นไหม มัน wake up มันตื่นเห็นไหม อันลักษณะบักหอยเนี่ยคือบักหอย ขม บักหอยไอ้บักหอยจูบอะฮะบ้านเฮาอะนะ จำชื่อบ่ค่อยได้ <laughs> คล้ายๆกันนะคะพี่น้อง หอย <laughs> หอยค่ะพี่น้อง อุ้ย หอย ดูสิพุ่นน่ะ พามาดูหอยค่ะพี่น้อง หอย อันนี้หอยนะคะ พามาดูหอยค่ะ น้ำลงนะคะ มาดูหอยค่ะพี่น้อง ดูสิหอย
And we have this those
Yes.
Muskrat.
โอ้โอ้ ตกลงไปแล้ว ตัวน้อยๆนะ น้ำลดแล้วนะคะ ตอนนี้ ไอ้ทุ่มหนึ่งพอดีค่ะพี่น้อง แต่ว่าพระอาทิตย์ว่าให้ตกดินอยู่ พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเนาะทุ่มหนึ่ง ตอนนี้พระอาทิตย์ตกดิน3 ทุ่มครึ่งนะคะ บรรยากาศก่อนกลับบ้านนะคะ บรรยากาศก่อนกลับบ้านค่ะ น้ำลงไปเยอะเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวกลับบ้านกันนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ